การแข่งขันอย่างเป็นทางการครั้งแรกที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์นี้ พวกเขาทั้ง 8 คนจะต้องร้องเพลงในโจทย์เพลงฮิตในรอบปีที่ผ่านมา ซึ่งแต่ละคนจะร้องเพลงอะไรกันบ้าง เราไปชมการเลือกเพลงของพวกเขากันเลยครับ
ทีนี้เท่าที่ดูรายชื่อเพลงที่เลือกมาเนี่ย ก็น่าสนใจอยู่
ครับ
ก็เลยคิดว่าสองเพลงแรกที่เลือกเนี่ยน่าสนใจ
ครับ
คือเพลงเราสองสามคน
ครับผม
มันชื่อเพลงใช่เธอจริงๆนะครับเพลงใช่เธอจริงๆจากหนังเรื่องเราสองสามคนกับเพลงแทนใจของเจสเตอร์นะครับ
ใช่ ครับ พิธีเจสเตอร์ครับผมบอกก่อนเลยว่าสองเพลงนี้ผมยังไม่เคยฟังจริงจังครับแต่ที่เลือกมาเพราะว่า ได้ฟังผ่านๆแล้วรู้สึกว่าเอออยากลอง
อ่ะได้
เพิ่มไปครับ
ผมอยากได้เพลงที่มันมีจังหวะ ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ คือช้าไปผมก็รู้สึกว่า มันจะซ้ำๆกับรอบๆต่างๆที่ผ่านมาครับ
บอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึกดีใจสักเท่าไหร มากแค่ไหนก็ไม่รู้
ไม่เคยร้องเพลงนี้เลยครับ แต่ฟังแล้วรู้สึกว่า เราโอเคกับมันนะครับ ชอบครับ ชอบเนื้อหาผมว่ามันเป็นเนื้อหาแบบแนวบวกด้วยครับ แล้วก็แบบรู้สึกว่าจังหวะ
อ่ะพอก่อน
น่าสนใจดีครับ
ก็น่าสนใจดีนะครับ ลองฟังแทนใจที่เรียกมาอีกสักเพลงแล้วกันนะครับแต่ว่า
อันนี้ยังไม่เคยฟังเลยครับ
อะไรนะ ไม่เคยเลยใช่ไหมแต่เมื่อกี้เราก็ชอบคือเรารู้สึกว่าตุมตามมาลองผสมล็อกเข้าไปนิดหนึ่งมันก็เท่ดี
คือตามความจริงที่เลือกเพลงนี้เข้ามาเพราะว่าผมอยากลองเพิ่มเป็นล็อกด้วยครับผมก็เลย
ครับหรือเอาเลย เพราะจริงๆก็โอเคอ่ะแล้วก็เอาล็อกเลยนะ
ครับ
โอเคไหมล่ะ
โอเคโอเคครับชอบเพลงนี้อยู่แล้วครับ
งั้นเอาเพลงนี้เลยแล้วกันนะครับงั้นเพลงนี้นะลอยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับ ที่จูเนียร์เลือกมาเนี่ยก็หลายเพลงอยู่เท่าที่พี่ดูเนี่ยเพลงที่จูเนียร์เลือกเนี่ยมันมีอยู่เพลงหนึ่งที่พี่คิดว่ามันน่าสนใจและมันเหมาะกับจูเนียร์แล้วมันก็เป็นเพลงฮิตมากด้วย
ครับ
คือเพลงอยู่คนเดียวอีกเพลงที่คิดว่าน่าจะน่ารักดีแล้วก็น่าจะเหมาะสมคือเพลง In Love ของบี้
อยากครับก็เลือกเป็นอันดับที่สองครับเพราะว่ามันฟังบ่อยด้วยครับมันเพราะครับผมว่ามัน
คนเดียวกับตอนเย็นๆก็ยังเห็นว่ามันจะมีใครใครมาเคียงข้างอยู่ลำพังกับความอ้างว้าง แสงลำไรของดวงตะวันจะลับไป อยู่กับเธอฉัน in love มันจึง in love ตั้งแต่เธอเข้ามา มาสบตา อยากให้รู้ไว้ว่า
เหมาะกว่าด้วยใช่ น่าจะไหวนะซ้อมดีๆเอาให้คุ้นๆตอนนี้ยังไม่ค่อยมั่นใจก็เลยกลัวๆอยู่
ครับ
ชัวร์ไหม
ชัวร์ครับ
อืม
ชัวร์ครับ
ชัวร์นะเธอจูเนียร์
ครับประมาณ 70%ผมเลือกเพลงช้าหมดเลยครับเพราะอยากรู้ว่าตัวเองจะร้องเพลงช้าได้หรือเปล่าแบบว่าจะเอาคนดูอยู่ไหมในเพลงช้าครับเพราะผมคิดว่านักร้องคงต้องร้องได้หลายด้านครับไม่ใช่ว่า มาแนวเดียวมาเต้นเต้นกันแนวเต้นอย่างเดียวเนี่ยครับคิดในใจว่าอยากเปลี่ยนไปหลายๆแนวครับ
แต่ก็คือพี่ก็ยังอยากให้จูเนียร์ได้โชว์ความสามารถเรื่องเต้นด้วยนะครับแต่ทีนี้มันจะต่างจากเพลงหอมของเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ครับโอเคครับก็แต่ผมยังคิดท่าไม่ออกผมก็ไม่รู้ว่าเพลงมันช้ามากแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องเต้นอะไรยังไงผมไม่เคยเต้นเพลงช้าครับ
โชว์ความแข็งแรงความ จังหวะแต่พี่จะพยายามหาแดนเซอร์ที่ส่วนสูงไม่สูงนัก
โอ้ยโชคดีจังเลยโอเคครับ
มาช่วยประคองกันไป
ขอบคุณครับ
นะครับจูเนียร์เพลงนี้ In Love ของบี้นะครับพร้อมแดนเซอร์โอเคขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพลงที่หนึ่งที่อยากจะให้ร้องคือเพลงคนลืมช้าของโบลิ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เพลงที่สองคือเพลงให้รักเดินทางมาเจอกัน แอนโดฟีเป็นไงคิดว่าโอเคไหม
ค่ะ โอเค
คนลืมช้าก็น่าสนใจดีใช่ไหมครับเดี๋ยวลองเปิดดูลองเช็คได้
แค่เกลียดตัวเองที่ลืมเธอมันลืมเธอเก่งแต่จำอะไรบ้าบอ ค่ะก็อยู่ในอันดับแรกๆค่ะหนูชอบด้วยค่ะแบบร้องให้แบบอยากให้ตัวเองร้องเพลงแข็งแรงขึ้น เหมือนมันต้องร้องกระชับด้วยค่ะกระชับด้วยแล้วก็ต้องเหมือนแบบโน้ตมันกระโดดอะค่ะก็เลยแบบเหมือนกับ ต้องคุมให้อยู่
คือถ้าทำได้มันจะดีมันจะเป็นการรู้สึกว่าอู้มีความสามารถ
แต่หนูก็อยากให้คนเห็นมุมที่แบบว่าหนูไม่ได้หวานอย่างเดียวเหมือนกัน
ชอบไหมครับเพราะว่าไอ้เพลงให้รักเดินทางมาเจอกันมันจะหวานหวาน
ชอบ
ค่ะ
ซึ้งๆมันจะไม่ต่างจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
ลองดูเนาะเอาเพลงนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะเพลง
นะครับ เพลงที่ซิวี่เลือกเนี่ยแปลกมากอย่างหนึ่งคือซิวี่เลือกเพลงผู้ชายเกือบหมดเลยเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
คิดไม่ออก แต่ทีนี้เท่าที่พี่ดูเนี่ยนะครับมันมีอยู่ 2-3 เพลงที่พี่รู้สึกว่ามันเพราะตอนนี้คือพี่อยากให้ซิวี่เน้นที่เพลงเพราะ
ค่ะ
แล้วค่อยจังหวะไหนเติมพลังเข้าไปนิดๆหน่อยๆสองเพลงที่น่าสนใจที่เพราะมากนะครับ คือเพลงมากกว่ารัก ของโรสนะครับกับเพลงระยะทำใจของกัน
เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและอีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร เธอคือดวงใจของฉันค่ะ ก็จริง ๆ แล้วหนูเลือกตั้งแต่วีคเปิดตัวแล้วค่ะ เคยฟังค่ะ เคยผ่านหูเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เธอคือดวงใจ ของฉัน จากนี้ ฉันจะมีแค่เธอ ชอบเพราะเนื้อเพลงแล้วก็มันดูไม่เป็นแบบเพลงที่แบบโชว์มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีไหมเพลงนี้ชอบไหมครับ
ชอบ
โอเค ก็ ขอว่า เอาให้เพราะแล้วก็เสริมพลังเข้าไปคือไม่ใช่นำด้วยพลังนะเอานำด้วยเพราะกันนะเอาให้เราให้เพราะให้ซึ้งให้ ฟังแล้วแบบประทับใจแล้วก็ค่อยแบบว่าเติมพวกพลังอะไรเข้าไปนิดๆหน่อยๆ
เห็นด้วยค่ะเพราะว่าหนูก็อยากให้คนดูได้เห็นหนูในด้านอื่นๆเหมือนกันเพราะว่าหนูก็ อยากให้เขารู้ว่าหนูไม่ได้โชว์ได้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคงั้นซิลเวียเพลงนี้นะเธอคือดวงใจของฉันโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อีกสักครู่มาชมกันต่อ